สวัสดีครับ มาคุยกันก่อนเกมนะครับ ในช่อง wowfootball นะครับ กับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศแมนซิตี้กับอินเตอร์มิลานนะครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สำคัญมาก ๆสำหรับแมนซิตี้เพราะว่าลุ้นที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับขณะที่อินเตอร์มิลานเองก็คว้ามาแล้ว 1 รายการในฟุตบอลโคปาอิตาเลียนก็หวังดับเบิลแชมป์ในเกมนี้เหมือนกันนะครับ สภาพทีมก็ถือว่าทั้ง 2 ทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ 11 คนแรกเนี่ยเดาไม่ยากทั้งคู่นะครับแมนซิตี้ประตูก็ใช้ทางด้านของเอเดอร์สันแนวรับ แบ็คขวาไคลวอลเกอร์ แบ็คซ้ายอาคานจี้ คู่เซนเตอร์สโตนเล่นคู่กับดิอาสนะครับ ตรงกลางก็มีโรดี้มีกุนโดกัน ตัวรุกใช้เดอบรอยใช้แบโดซิวา แจ็คกิลิช หน้าเป้าเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ขณะที่อินเตอร์มิลานประตูก็เป็นอังเดโอนาน่านะครับ3เซนเตอร์เนี่ยก็เชื่อว่ามาเตโอดาเมียนจะมาเล่นเป็นเซนแบ็กฝั่งขวา หรือไม่ก็เป็นทางด้านของมิลานสคีเนีย แต่ช่วงหลังสคีเนียเจ็บแล้วก็หลุดจากทีมไป ก็อาจจะหายกลับมาแล้วแต่ร่างกายก็ต้องดูว่า แมตช์ฟิตจะเป็นยังไงนะครับ ตรงกลางเป็นอาแชบี้ทางซ้ายเป็นบาสโตนี่ขณะที่วิงแบ็กฝั่งขวาเนี่ยถ้าดาเมียนเล่นเซนเตอร์ก็จะให้ดูมฟรีสเล่นนะครับ ส่วนทางฝั่งซ้ายก็เป็นดิมาโก 3 ตรงกลางของอินเตอร์ก็น่าจะมีโบรโซวิช มีมาคีตริยาน แล้วก็อีกคนนึงก็น่าจะใช้บาเลล่านะครับ ก็อาจจะสลับเป็นชาฮาโนลูได้ในการสลับแทนมาคิตยานหรือว่าจะลงมาเล่นในตำแหน่งของโบสวิชก็ได้ ส่วนกองหน้าคู่ครับลาโตโรมาติเนสลงแน่ๆ อีกหนึ่งคนผมมองว่าน่าจะเป็นโรเมลูลูกากูนะครับ ปัจจัยสำคัญในเกมนี้ก็แน่นอนละครับแมนซิตี้ดูดีกว่า พลังในเกมรุกของพวกเขาน่ากลัวอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผู้เล่นเรียกได้ว่าอยู่ในฟอร์มที่เข้าฝักทั้งเรื่องของแท็กติกที่เอาสโตนขยับขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ในบางจังหวะ ข้างหน้ามีเดอบรอยมีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แม้ว่าช่วงหลังจะดูฝืดๆหน่อย แต่ว่าความอันตรายของฮาแลนด์ยังไงก็ไม่มีใครกล้าประมาทอยู่แล้วนะครับเพราะนั้น key สำคัญในเกมนี้มันอยู่ที่ว่าแมนซิตี้จะเจาะอินเตอร์ในพื้นที่สุดท้ายได้หรือเปล่า วันนี้จะเป็นวันที่ดวงแตกยิงยังไงก็ไม่เข้ายิงยังไงก็ทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดหรือเปล่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแน่นอนครับ เป็นวันที่ยากลำบากของซิตี้แน่ๆ ส่วนอินเตอร์มิลานเองจุดเด่นที่ทำไม่ดีในช่วงหลังนะครับ คือเกมสวนกลับโดยโรเมลูลูกากูนะครับ ยิ่งวันนี้แมนซิตี้จะเดินเกมขึ้นมาสูง พื้นที่หลังเกมรับ มีให้อินเตอร์มิลานเล่นเยอะแน่นอนนะครับ ลูกากูพักบอลไปกับบอลได้ แล้วก็ไหนจะมีลาโตโรมาติเนสคอยปวดอีก นี่คือสิ่งที่อินเตอร์ต้องทำให้ได้คือต้องหาจังหวะสวนกลับ โอเคละอาจจะมีไม่เยอะ อาจจะมีไม่บ่อย แต่ต้องเปลี่ยนตรงนั้นให้เป็นประตูให้ได้ ซึ่งถ้าอินเตอร์ทำได้โอกาสของอินเตอร์ก็จะมา แต่ถ้าทำไม่ได้ เกมยื้อๆไปเรื่อยๆซิตี้ขอแค่ประตูเดียว มันก็จะเพียงพอต่อการเป็นผู้ชนะ อันนั้นผมก็เลยมองว่านั่นคือปัจจัยที่อินเตอร์ต้องทำให้ได้นะครับ ถ้ามองโดยรวมในเกมนี้นะครับ ดูจากปัจจัยต่างๆ แล้วผมยังมองว่า เป็นเกมที่ซิตี้ดูดีกว่าไม่น้อย และผมก็เชื่อว่าพวกเขาจะคว้าทริปเปิลแชมป์เอาชนะอินเตอร์มิลานไปได้ แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าพวกเขาทำได้ก็ถือว่าเป็นทีมที่สมควร แล้วก็ทุกอย่างพร้อม แล้วก็ดูว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดทีมหนึ่งที่เราเคยเห็นแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยครับ แล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ